เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับผมได้นำเอาระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาพูดคุยกันซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเป็นประเด็นการหารือของจังหวัดเชียงใหม่นะครับหารือไปยังกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ในประเด็นของการช่วยเหลือผู้ประสบภัย ที่เป็นเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อการช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ของท้องถิ่นนะครับ ซึ่งวันนี้กระทรวงมหาดไทยได้ตอบข้อหารือเป็นหนังสือด่วนที่สุดที่มท ศูนย์แปดศูนย์แปดจุดสอง ทับ หนึ่งสี่หนึ่งสี่หก ลงวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในรายละเอียดข้อหารือนะครับสรุปได้ดังนี้ หนึ่งก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้หารือนะครับว่าสามารถที่จะให้ความช่วยเหลือเกษตรกรผู้ได้รับความเดือดร้อนจากสาธารณภัยโดยไม่ต้องคำนึงว่าเป็นเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยตามข้อ หก วรรคสอง แห่งระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้หรือไม่อย่างไรนะครับก็คือไม่ต้องคำนึงว่าเป็นเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยเนี่ย แต่ว่าประสบภัยนะครับก็สามารถจะช่วยเหลือได้หรือไม่ตรงนี้ โดยกระทรวงมหาดไทยมีความเห็นว่าตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยหกสิบ แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ข้อ หก วรรคสอง กำหนดว่าในกรณีการช่วยเหลือประชาชนเพื่อเยียวยาและฟื้นฟูหลังเกิดสาธารณภัยหรือการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต หรือการป้องกันและระงับโรคติดต่อหรือการช่วยเหลือเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยตรงนี้เนี่ยให้เสนอคณะกรรมการให้ความเห็นชอบก่อนซึ่งในระเบียบดังกล่าวกำหนดให้การช่วยเหลือประชาชนได้ในสี่ด้านดังนั้นเนี่ยในการช่วยเหลือด้านสาธารณภัยจึงไม่ต้องพิจารณาถึงเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยถ้าเป็นประชาชนผู้ประสบสาธารณภัยก็สามารถให้การช่วยเหลือได้นะครับตรงนี้หมายถึงว่าถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับสาธารณภัยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถให้การช่วยเหลือได้โดยไม่ต้องคำนึงถึงนะครับว่าเกษตรกรเนี่ยจะเป็นผู้มีรายได้น้อยหรือไม่นะครับเพราะว่าตามระเบียบในเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนเนี่ยสามารถให้การช่วยเหลือได้ในสี่ด้านนะครับแล้วก็ช่วยเหลือได้ทุกรายต่อมาในประเด็นที่สองก็คือการช่วยเหลือเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยตามระเบียบ การช่วยเหลือประชาชนข้อหกวรรคสอง มีแนวทางในการตรวจสอบว่าผู้ร้องขอรับความช่วยเหลือเนี่ยเป็นเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยตามนิยามข้อสามอย่างไรโดยมีใครหรือหน่วยงานใดเป็นผู้รับรองและต้องมีเอกสารหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรให้การรับรองสถานะว่าเป็นเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยหรือไม่นะครับในข้อนี้เนี่ยทางกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นมีความเห็นว่าตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ของท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยหกสิบแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดข้อสามกำหนดคำนิยามว่าเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยก็หมายความว่า เกษตรกรผู้อยู่ในครอบครัวที่มีฐานะยากจนมีรายได้ไม่พอต่อการเลี้ยงชีพมีชีวิตอย่างยากลำบากขาดแคลนปัจจัยพื้นฐานประกอบกับข้อ สิบสองทับหนึ่ง วรรคสอง กำหนดว่าการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยนอกจากกรณีการช่วยเหลือด้านสาธารณภัยฉุกเฉินให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประกาศให้เกษตรกรผู้มีรายได้น้อยและประสงค์จะขอรับการช่วยเหลือยื่นลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อเสนอคณะกรรมการตามข้อเก้าพิจารณาดังนั้นการพิจารณาว่าผู้ร้องขอรับความช่วยเหลือเนี่ยเป็นเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยจึงเป็นอำนาจของคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามหลักเกณฑ์ดังกล่าวนะครับเพราะฉะนั้น การช่วยเหลือเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยเนี่ยก็สามารถกระทำได้นะครับโดย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะต้องออกประกาศให้เกษตรกรผู้มีรายได้น้อยที่มีฐานะยากจนเนี่ยมาลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือส่วนการพิจารณาว่าจะเป็นเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยหรือไม่เนี่ยก็เป็นอำนาจของคณะกรรมการ ให้ความช่วยเหลือประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะเป็นผู้พิจารณาตามหลักเกณฑ์ดังกล่าวนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับการช่วยเหลือเกษตรกรเนี่ยถ้าเป็นการช่วยเหลือในด้านสาธารณภัยตรงนี้ไม่ได้จำกัดนะครับว่าจะต้องเป็นเกษตรกรผู้ที่มีรายได้น้อยตรงนี้สามารถช่วยเหลือประชาชนได้ทุกรายนะครับ ในเรื่องของการฟื้นฟูในเรื่องของการ ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตการป้องกันระงับโรคนะครับตรงนี้สามารถช่วยได้ทุกรายถ้าเป็นกรณีของสาธารณภัยส่วนการช่วยเหลือเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยเนี่ยตรงนี้จะต้องให้มาลงทะเบียนนะครับแล้วก็การพิจารณาก็ให้เป็นอำนาจการพิจารณาของคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเองสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรสำหรับท่านที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารหรืออยากจะเรียนรู้กับเราในคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ